สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเดินทางตรวจเยี่ยมสนามสอบของนักศึกษากศน.พบเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเดินทางตรวจเยี่ยมสนามสอบปลายภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ณ โรงเรียนอนุบาลบ้านบางพระ ชิงนาวิกอนุสรณ์ศรีราชา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีโดยมีนายอนุชาพงษ์เกษม ผู้อำนวยการกศน.จังหวัดชลบุรี นางสาววรรณากังสิริกุล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอศรีราชา ตลอดจนนางพิสมัยปั้นน้อย ประธานกรรมการดำเนินการสอบประจำสนามสอบ คณะครูและบุคลากรกศน.อำเภอศรีราชาให้การต้อนรับ ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่า มีความตั้งใจมาเยี่ยมให้กำลังใจผู้บริหารและครูกศน.ในการจัดสอบปลายภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สนามสอบที่หนึ่งของอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี มีผู้เข้าสอบกว่า หกร้อย คน ซึ่งจากการเยี่ยมชมสนามสอบแห่งนี้ ก็ต้องขอแสดงความชื่นชมผู้บริหารกศน.ครูและบุคลากรที่ร่วมมือร่วมใจ ดำเนินการจัดสอบเป็นไปตามมาตรฐาน ระเบียบและวิธีปฏิบัติเป็นอย่างดี ทั้งในส่วนของอาคารสถานที่ ห้องสอบ การจัดส่งข้อสอบ ผู้คุมสอบการอำนวยความสะดวกในการเข้าสอบของนักศึกษากศน.และที่สำคัญการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ได้กล่าวขอบคุณและชื่นชมในพลังความร่วมมือของชาวกศน.ทุกคนที่สามารถดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และขอส่งกำลังใจไปถึงชาวกศน.ทั่วประเทศที่ได้เตรียมการวางแผนตลอดจนแก้ไขปัญหาและข้อติดขัดต่างๆ เพื่อให้การจัดสอบปลายภาคภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นไปอย่างราบรื่น ซึ่งจะเป็นความภาคภูมิใจของชาวกศน.ที่เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างโอกาสในการเรียนรู้แก่นักศึกษากศน.และประชาชน ให้ได้มีความรู้พื้นฐาน ปูทางสู่การประกอบอาชีพ และการทำงานดั่งที่ใฝ่ฝัน มีรายได้ สร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในทุกมิติ การสอบปลายภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ของสถานศึกษาในสังกัดกศน.อำเภอศรีราชาที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สามถึงสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักศึกษากศน.ศรีราชาเข้าสอบรวม หนึ่งพันสามร้อยแปด คน ในสนามสอบ สอง แห่งแบ่งเป็นสนามสอบโรงเรียนอนุบาลบ้านบางพระ ชิงนาวิกอนุสรณ์ศรีราชา จำนวน ยี่สิบสอง ห้องสอบ มีนักศึกษากศน.เข้าสอบรวม หกร้อยเก้า คน แบ่งเป็นระดับประถมศึกษาจำนวน หนึ่ง ห้อง นักศึกษา ยี่สิบหก คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สิบ ห้อง มีผู้เข้าสอบรวม สองร้อยเจ็ดสิบสอง คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน สิบเอ็ด ห้อง มีผู้เข้าสอบรวม สามร้อยสิบเอ็ด คน และสนามสอบโรงเรียนเทศบาลแหลมฉบังหนึ่ง จำนวน ยี่สิบห้า ห้องสอบ มีนักศึกษากศน.เข้าสอบรวม หกร้อยเก้าสิบเก้า คน แบ่งเป็นระดับประถมศึกษาจำนวน หนึ่ง ห้อง นักศึกษา สามสิบ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สิบสอง ห้อง มีผู้เข้าสอบรวม สามร้อยสามสิบสอง คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน สิบสอง ห้อง มีผู้เข้าสอบรวม สามร้อยสามสิบเจ็ด คนอีกด้วย